สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ตอนนี้นะคะ ข้าพเจ้ากับคุงจังนะคะ ได้มาแวะนะคะ ตรงวิวนะคะ ข้างทางตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะคือแม่น้ำอาโนคาวาซากินิ
川。
คาวาโอนาเมะนั่นเนี่ยกันนะซากิ
最上川。
ไอ้โมกามิคาวะนะคะ ค่ะ แม่น้ำโมกามิคาวะคาวะนะคะ เอออาสโกะวะ
本当かな、ちょっと
อาสโกะ神社ね赤く赤い見えますかค่ะตรงนั้นนะคะ
神社です。うん。
นี่ค่ะ รู้สึกว่าจะมีนี่นะคะ
向こう神社。
ค่ะ ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะอากะอากะเอ่อที่มีสีแดงๆนะคะ ตรงนั้นคือศาลเจ้านะคะあのお名前は
向こう神社。
มุโก
向こう。
มุโกจินจานะคะศาลเจ้ามุโกจินจานะคะ
あ、違う、ごめん、夜行神社。
อ่ะยาโกจินจาค่ะ ขออภัยนะคะ ชื่อยาโกยาโกจินจาก็คือศาลเจ้ายาโกจินจานะคะ ค่ะอ๋อค่ะ นะคะ ค่ะ นี่นะคะ
じゃあ鳥居に行きましょうか。
な、何
鳥居。
鳥
鳥居、あの、あの、あの赤いのが鳥居と言います。
อ๋อโอเคค่ะ
はい。
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนะคะ ตรงที่ เอ่อ ตรงประตูนะคะศาลเจ้านะคะ日本語何ですか鳥
鳥居。
鳥鳥
鳥居。
鳥はい鳥นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นคงจังเขาลองอ่านประวัตินะคะあのこの辺ですか近い千円千千年前
そうですね。
ค่ะ
この、
ค่ะ
あれができたのはせんねんぐらい前からですね。
ค่ะ ตรงแถวนี้นะคะ เมื่อกี้คงจังเขาลองลองหาประวัติดูนะคะ ตรงแถวแถวนี้นะคะเนี่ยค่ะ ที่เป็นหินผาหน้าผาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆทุกท่านค่ะ เอ่อคงจังเขาเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าอ่านประวัติว่าประมาณอายุเกือบพันปีเลยล่ะค่ะโอ้โฮสวยธรรมชาติจริงๆนะคะเนี่ยค่ะ สวยค่ะ สวยจริงๆอะค่ะ สวยธรรมชาติ ตรงไหนที่เกิดว่าที่ไม่มีคนเยอะนะคะไม่ยังไม่มีอะไรที่รบกวนธรรมชาติเนี่ยนะคะ ยังสวยสงบ ยังคงมีความสวยงามแล้วก็เงียบสงบยังสวยจริงๆอยู่อะค่ะเนี่ยค่ะ นี่ดูสิคะค่ะงั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะ
夜光大明神。
ค่ะขอขออนุญาตขอ
はい。
ทำความเคารพเจ้าที่เจ้าทางศาลเจ้าก่อนนะคะ ค่ะ